ครับผมสวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับผมวันนี้ ปามากรีดยางครับ สวัสดียามเจ้าครับผม วันนี้กรีดขวายน้อยกรีดประมาณ6 โมงนี่ครับบรรยากาศใต้สวนยางครับลมลื่นครับ อากาศดีครับ <laughs> แต่ยุงหนักหน่อย เหมือนเดิมครับนี่จะมีไอ้นมสดเนี่ยเฝ้าคอยเฝ้าสวนอยู่นี่ ไอ้นี่ถ้าไปมาไปมาเนี่ยเป็นพันธุ์บางแก้วครับ พันธุ์บางแก้วดูแลอารักขาดีมาก <laughs> สวัสดีครับก่อน อันนี้จะเป็นอีหลงเพราะมันหลงมาตั้งแต่น้อยละก็เลยเลี้ยงไว้ที่สวนนี่ อีหลงอีหลง เป็นหมาแม่ครับ <laughs> พันธุ์อย่างบ่หัว อันนี้ก็เฝ้าสวนดีบ่ไปไหนครับ ใกล้เต็มอ่องละ เดี๋ยวก็จะได้ขายละ นี่ครับ ก็ บางต้นก็เต็มไปแล้วนะครับนี่ครับ บางต้นก็เต็มไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนอ่องใหม่เดี๋ยวเขาจะมาเริ่มกรีดกันละ นี่ครับหลังจากที่เขากรีด นี่ครับน้ำยางก็จะไหลปิดปิดปิดอย่างนี้ครับ ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าไหลโอเคอยู่ครับนี่ครับ ก็ยดปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปเลยๆครับนี่ครับไปดูต้นต่อไปครับ นี่ครับ การไหลของน้ำยางครับ ก็จะไหลแบบนี้ครับ ค่อยไหลไปเพราะอายุต้นยางของผมเองก็ประมาณ7 ปีครับนะครับ แต่ถ้าจะให้ไหลแบบ หนักกว่านี้ก็น่าจะเป็นประมาณสัก อายุยางประมาณ10 กว่าปีขึ้นไปครับ นี่ครับ ก็จะไหลแบบนี้ครับปิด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 นี่ใกล้เต็มอ่องแล้วครับ เดี๋ยวเราปล่อยมันไหลแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ สัก3-4 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็จะมาหยอดน้ำกรดกัน นี่ครับ300 ต้นครับสำหรับต้นยางของที่ผมกรีดนี่นะ300 กว่าต้น ครับก็ตอนนี้ คือว่าเขากรีดยางเสร็จเรียบร้อยละ ก็ได้เวลาหยอดน้ำกรดครับ ก็ผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงน้ำยางก็หยุดไหลละ ผมก็จะมาหยอดน้ำกรด ของผม ใจน้ำกรดตาเสือครับ <laughs> ขวดสีเที่ย เราจะมาผสมน้ำกรดกันพอเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่าครับ เทน้ำเปล่าลงไปก่อน เพราะว่าถ้าเราเทน้ำกรดลงไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้ กัดขี้ร้อนเขาจะไหนนะเพราะน้ำกรดมันเข้มข้น เราต้องเทน้ำเปล่าลงไปก่อน เกือบเต็มเลยครับ แล้วตามด้วยน้ำกรด ตาเสือครับ เทใส่ไปเลยครับนี่ครับ อัตราส่วนกับประมาณ1 ต่อ 3 1 ต่อ 3ครับ แต่ผมก็จะกล้าเอา <laughs> ครับของอีปอครับ น้ำกรดนี่ถ้าถูกมือนี่แสบเลยนะครับ นี่ว่าเทน้ำใส่ไปหมดเลยครับ หวนออกเลย ครับเต็มแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วเขาก็จะมาเทใส่ขวดนี่เพื่อเขาจะไปยอดกัน ครับ ต้องระวังนะครับอย่าให้มันเข้าตาเด็ดขาดกับโดนผิวหนังนี่ อันตรายมาก แสบเลยครับ นี่ครับเอาน้ำเปล่าล้างครับ แต่เขากำจะไม่ได้แสบมือ เวลาผสมก็ต้องผสมใส่แกลลอนแบบนี้ครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ก็สามารถใจได้ไปตลอดเลยผสมทิ้งไว้ได้ครับ นี่ครับ ก็จะออกแบบเหลืองๆแบบนี้ครับ นี่พร้อมละพร้อมไปหยอดไปเดี๋ยวเราไปหยอดกันเลยครับ ก็วิธีการหยอดนี่ครับ มันก็จะเป็น น้ำแบบเนี้ยครับเนี่ยครับ เนี่ยถ้าฝนตกมานี่ มันจะทำให้น้ำยางเขาความเข้มข้นหายไปแล้วก็จะเสียหายครับ เพราะว่ามันบ่แข็งตัว ฉะนั้นเขา ก็ต้องหยอดน้ำกรดครับ นี่ครับหยอดลงไปเลยนี่ครับประมาณเนี้ย แล้วก็ เขย่าเล็กน้อยครับนี่ครับเขย่าแบบนี้ ใจไม่ก้นก็ได้นี่แต่ผมแต่เขย่าแบบนี้ครับ รอประมาณสัก5 นาทีมันก็จะแข็งตัวของมันเอง ครับ นี่ เริ่มแข็งตัวแล้วครับอันนี้ก็จะเหลือแต่น้ำ เนี่ยต้นยางก็จะแข็งตัวแล้วถ้าฝนตกมาก็จะบ่เป็นยางละถ้าแบบนี้นะ หยอดลงไปเลยนี่ครับ ถ้าน้ำมันเยอะเนี่ย ก็ต้องหยอดลงไปเยอะๆครับ ครับ น้ำมันเยอะหยอดไปเยอะแล้วแกว่งแกว่งไปมาไปมาครับนี่ อีปอครับปล่อยทิ้งไว้เลยครับ เดี๋ยวว่าเกิดการเซตตัวครับแข็งตัว ครับ นี่ครับแกว่ง ปล่อยครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มห้องมาแล้วครับ วันนี้ฝนอาจจะตกครับ วันนี้ เราต้องรีบหยอดน้ำกรดไปก่อนเลย ครับผมก็หลังจากที่ว่า หยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยางก็ แข็งตัวเรียบร้อยละฝนตกมาก็บ่เป็นหยังแล้วครับ ปลอดภัยละถ้าเราหยอดน้ำกรดแล้วนะฝนตกมาก็ตกมาเลยยางมันแข็งเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแข็งตัวหรือยังครับ นี่ครับก็หลังที่เราหยอดน้ำกรดเรียบร้อยนี่ครับ ยางก็จะแข็งตัวบ่เป็นหยังครับนี่ครับฝนตกมาก็ ปลอดภัยบ่เสียหายครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ หยอดน้ำกรดเรียบร้อยแล้วอันนี้ยังบ่เสร็จตัวเต็มที่เดี๋ยว ต้องรอสักแป๊บ นะครับ ครับก็ทำเป็นรายได้เสริมกันไปครับทำยางนี่นะ ทำเป็นรายได้เสริมกัน ถามว่า ได้ดีก็บ่ถึงว่าดีครับเพราะว่าราคายางเดี๋ยวนี้มันก็ บ่สูงนักบ่เหมือนแต่ก่อน ก็พอเป็นรายได้เสริมครับก็ทำไปควบคู่กับงานประจำของเราไปนะครับ ก็มีหลายๆคนที่ก็ กรีดยางเป็นรายได้เสริมบางคนก็ถ้าเปิ่นมีเป็นปันสองปันต้นนี่ก็เปิ่นก็ทำเป็น รายได้หลัก ก็มีนะครับผมแต่สำหรับผมเองก็ทำเป็นรายได้เสริม ก็ตื่นเจ้าหน่อย <laughs> ก็ลงทุนมาหลายครับปีหนึ่งใส่ปุ๋ย2 ครั้ง ลงทุนมาหลาย แต่ต้องตื่นเจ้า ถ้าเจอกรีด คือหม้อใดนี่ต้องประมาณสัก ตี 3ตี 4ยางจะไหลดี แต่วันนี้ผมมาขวายหน่อยมา6 โมง ก็กรีดได้ครับ ก็มีน้ำยางอยู่แต่มันจะไหลได้บ่นาน ถ้ากรีดขวายนะกรีดสายๆเนี่ย ถ้าเจอหม้อต้องตี 3ตี 4ก็เป็นบางเจ้าครับบางเจ้าถ้าขยันก็ตื่นตี 3ตี 4แต่วันนี้มาขวาย <laughs> กรีด6 โมง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ สวนยางยามเจ้าสายๆละ อันนี้ก็ประมาณ10 โมงละมาหยอดน้ำกรด10 โมงกรีด6 โมง หยอดน้ำกรด10หยอดน้ำกรด10 โมง นี่ครับบรรยากาศ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปกินเงาะกันดีกว่า ช่วงนี้เงาะออกหลาย เงาะสดๆจากต้นไปกินเงาะดีกว่าครับ ครับอันนี้ก็ เราจะมาจิ้มเงาะพอ <laughs> หน้านี่หน้าเงาะ นี่ครับ แดงเต็มต้นเลยครับ <laughs> เงาะปลูกตามธรรมชาติครับเมื่อใครได้ดูแลอย่างนักแต่มันก็ออกเองอะหน่วยอาจจะ ลูกจะบ่ใครใหญ่สักปันเหรอ ครับ สดๆ เอาตีต่ำๆลูกก็ประมาณเนี้ยครับ ต้องลงน้ำงด ครับ หวานร่อนหวานร่อนหวานช่ำ หมดเยอะ พอกินได้ครับ ว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยไปหยังเขาปลูกไว้แบบธรรมชาติ พอไม่กินครับ พอดีเลย กำลังหิวข้าว <laughs> ประมาณเนี้ย <laughs> ไม่ต้องได้ซื้อ แต่ต้องระวังนะเพราะมันก็ต้องมีหนอนธรรมดาเพราะเขาบ่ได้ผลยาครับคือมันเป็นเงาะปลอดสารพิษ ขวงเลย หวานกำลังพอดี หิวข้าวพอดีเลย <laughs> หวานกำลังพอดี โอเคมา อิ่มละอิ่มละ โอเคครับ สุดยอด จากกิ่งงอเนี่ยครับสมโอก็มีนะครับ <laughs> แต่ยังไม่สุกเดียวนี่ครับพันทองดี นี่ครับ ออกมาหลายปีนี้ออกมาหลาย นี่ครับส้มโอก็มี <laughs> เดี๋ยวรอมากินส้มโอแฮมครับ <laughs> มีกินทุกอย่างครับในสวนนี่นะ มันต้องซื้อหาก็พอได้มีกินครับ นี่ครับ อันนี้จะลูกน้อยไปหน่อยนี่ครับ ส้มโอ <laughs> แต่ยังไม่สุกเดียว นะครับ หลังที่เรากรีดยางหยอดน้ำกรดเรียบร้อยละ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่สวนครับ <laughs> นี่ครับ ก็มีบ่อปลาด้วย เลี้ยงไก่ด้วยแต่ไก่ผมหูไปโลตั้งแต่ลำหัว อ่ะ นี่ครับ บรรยากาศที่สวน ก็จะมา สำหรับสวนผมนี่ก็จะปลูกต้นกล้วยกล้วยอ่องกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ ไว้รอบสระเลย เพื่อให้ความหลมเย็นครับ <laughs> บรรยากาศที่สวน ลมลื่นครับ ขนุนก็มีแต่มดน้ำไปละขนุนนะ นี่ครับขนุนก็มีมดน้ำเรียบร้อยละกินไปเรียบร้อยละ มดแดงก็มีนะครับมดแดงก็เยอะ <laughs> อาหารปลาครับ ผมจะปล่อยปลา นิลหมันปล่อยนี่500ตัวจะปล่อยเยอะครับเพราะว่าถ้าปล่อยเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันหลูอาหารกันกินปลามันจะใหญ่จ้า หลังจากที่เขา หยอดน้ำกรดเรียบร้อยก็แวะมือหัวอาหารปลาสักหน่อย ปลาตัวน้อยอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่เดียว ปุ่นนะเมษา เมษากะน้ำแห้งปลากะคงใหญ่พอดีกะเอากะฮื้อหัวอาหารเต็มที่เลย ตรงนี้กะฮื้อหัวอาหารเม็ดน้อยไปก่อน ล้างมือหน่อยครับเพราะ เขาหยอดน้ำกรดมามันจะเหม็น น้ำใสเย็นมากครับ นี่นะน้ำห้วยนี่ ห้วยธรรมชาติเลยครับ หนุ่มสดก็จะอาบน้ำเรียบร้อยละ ไปหนุ่มสด หนุ่มสดนี่มันชอบ โอ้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  นี่ครับ มันเป็นหมาโลกนะครับหนุ่มสดนี่นะโอ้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  นี่ครับ หนุ่มสดนี่มันเป็นหมาลาเลยโอ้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 นั่นครับ อย่าให้ได้มีแมงอย่างมาหนุ่มสดจัดการเลยโอ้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  ตอนนี้ลมมาแล้วครับน่าจะมีฝนจะใกล้จะลงมาแล้ว สดโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้สดนี่ฮะ สด โอ้โอ้สดเป็นหมาล่าครับนี่ ลุยน้ำลงโคลนลงหมดนะครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ นี่ครับนมสด ไม่ต้องห่วงครับหมานมสดมันเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดอ่ะ ไอหมาตัวนี้นะ ได้ก็สด สด ได้ก็ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปลาผักกูดหมดเลยนี่ครับ ตรงนี้มันเย็นครับนี่ผักกูด ไม่ได้มาเก็บไปให้แม่เดียว ตอนนี้นมสดเจออย่างบ่หัวครับ โอ้โหไอ้นมสดเจออย่างครับ สดโอ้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  สดโอ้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  โอ้มันเจออย่างครับ สดโอ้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  โอ้โอ้ อย่างสดไปยัง โอ้โอ้โอ้ นี่มันต้องได้กินอย่างสักอย่างครับ สดโอ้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  สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละกรีดยางหยอดน้ำกรด พาชมบรรยากาศในสวน ก็ ฝากกดติดตามเบาเหนือพาลุยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เบาเหนือตัวนี้ครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ก็เป็นช่องน้องใหม่ <laughs> ซึ่งก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอสมาตัวเองครับเนาะ <laughs> เพิ่งหัดทำ <laughs> ครับผมก็อยู่ดีมีสุขครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ